น้องแบมระวังรถ น้องแบมเอากล่องมาเลยเอากล่องมา อ๋อ ห้ามเสียงดังนะเนี่ย เอามา เอามาเร็ว ตอนนี้เรามาที่ Night Safari นะคะตอนนี้ มาโรบิน โรบินไม่ให้ไปให้ตัวอื่นไม่เอาตัวนี้ไม่เอานะลูก เอาไปให้ตัวอื่นตัวนี้มันจะขวิดหนู ตัวนู้นตัวนู้นไปให้ตัวนู้น ให้ตัวนู้น
ที่ถั่วพูไม่เอามานี่ถั่วพูในจานนะลูก
มันกินไงคะลูกมันกิน
ที่ยายต้มไว้อะลูกไม่เอามาหรอก ถั่วพูอะ
น้องแบมไปเอามาทั้งกระปุกเลยไหม
ถ้าหยิบมามันกิน
ใช่
รองเท้าเหยียบที่มันเดี๋ยวขึ้นรถพ่อเมย์
เอามาเลย
คนนี้กินแล้วเหรอคะ
มาทางนี้โรบินมา โรบินรถมาเร็วๆครับ มานี่มานี่มานี่รถมาทางนี้มาวางตรงนี้ ยังไม่ใช่ให้หมดนะทีละอัน เอาหนูยื่นให้ทีละอัน ยื่นให้ทีละอัน ยื่นให้ที่ปากเขาเลยลูกยื่นให้ที่ปากเขาเลยโรบินยื่นให้ที่ปากเขาน้องแบมระวังมันขวิดนะ
มันได้กินมันแบบกินให้
นี่ให้หมาม่าทำให้ดู หมาม่าทำให้ดู ให้ดู นี่ตาย
นี้กินแล้วยังเหรอคะ
ตัวนั้นยังไม่ได้กินเลยโรบินเอาไปให้ตัวอื่นลูกตัวนั้นมัน
เขายังกินอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย
โรบินไปให้ทางนู้นดีกว่าปะโรบินถือมาน้องแบมถือมานี่มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ เอาวาง ตรงนี้ครับ ให้ทีละอันให้ทีละอันอย่าทะเลาะกันดูข้างหลังมาข้างหลังนู่นโรบินเอาให้ข้างหลังนู่น นี่อ่ะ โรบินโรบินดูข้างหลังนี่ เอาให้ข้างหลังนี่ลูก อ่ะ นี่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  มานี่มามาทำให้ดู มามาทำให้ดูเอายื่นใส่ปากเขาเลยลูก ยื่นใส่ปากเขายื่นใส่ปากนี่ เออนั่น เอายื่นใส่ปากดีๆค่อยๆค่อยๆอย่าทะแย่งกันลูกอย่าแย่งกันเอายื่นใส่ปากเขาดีๆครับยื่นใส่ปาก
มันไม่กล้า
เขาไม่ทำอะไรหรอก เอาน้องแบมเอายื่นใส่ปาก น้องแบมไปยื่นใส่ปากให้เขาที่ตกเนี่ย <laughs> อันนี้ที่ตกอะลูก
โอ้ย
น้องแบมไปอยู่ข้างๆโรบินเขาไม่ทำอะไรหรอกโรบินยื่นให้เขาดีๆลูก หมด <coughs> โรบินมาอยู่ตรงนี้ลูกมาอยู่ตรงนี้เร็ว เอาให้เขาหนึ่งอันสิคะลูกเอาให้เขาหนึ่งอันก่อนเดี๋ยวมาถือให้เอาหยิบให้เขาหนึ่งอัน เอาให้พี่กวางค่อยๆให้ค่อยๆอ้ำ ค่อยๆให้นะครับ เอาน้องแบมไปยืน ระวังข้างหลังลูกข้างหลังข้างหลังไป หมดแล้วพี่กวางหมดแล้วไป เราไปกันเถอะ เราไปกันเถอะไม่มีแล้วเหรอลูก กลับไปเอาไหม
กลับไปเอาแล้วก็ไปให้